นะครับ ดูกันตอนนี้ก็คืนนี้นะครับ วันที่ 22 ธันวาคม 2568 ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ คืนนี้ 2 ทุ่มนะครับเวลา 2 ทุ่มอาจารย์จะมา ไลฟ์นะครับ แจ้งรายละเอียดสำหรับคอร์สเรียนต่างๆของปีหน้า นะครับ เอาว่าแล้วก็จะเจาะไปที่คอร์สเรียนซ่อมกล่อง OBC รถไฟฟ้าจีนนะครับ จริงๆถ้าเข้าใจเนี่ย ที่อาจารย์สอนเนี่ยมันไม่ใช่รถจีนนะครับยี่ห้อไหนจะเป็นเทสลาอะไร OBC มันจะระบบโครงสร้างจะเหมือนกันหมด หรือว่าตำแหน่งการย้ายมันจะย้ายไปนู่นไปนี่ นะครับ แต่ถ้าเรามองโครงสร้างออกแล้วก็ใช้เครื่อง component tester ไปเนี่ยที่อาจารย์สอนเนี่ยมันก็ทำได้ทุกอย่าง นะครับ มันสามารถจะวัดหาจุดเสียได้เลยเร็วๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดนะครับว่าคอร์สซ่อม กล่องชาร์จ OBC นะครับ On board charger ของรถไฟฟ้า นะฮะ ประจำเดือนมกรา จะมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาแจ้งกันตอน 2 ทุ่มรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีคำถามที่ถามอาจารย์บ่อยๆว่า ในห้องเรียนเนี่ยคอร์สเรียนนี้มีวงจรแจกไหม มีครับ ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่จะแยกไปเล่มนะครับ อันนี้เป็นของ Neta นะครับ ก็จะมีไฟล์ วงจรแล้วก็การตรวจสอบอยู่นี้นี่เยอะแยะนะครับ แจกให้คนละเล่มนะครับก็จะมีอะไรกำลังทำต่อเดือนนี้กำลังทำรายละเอียดของส่วนของ BYD เพิ่มให้ด้วย แล้วก็เดือนหน้าทำของ Geely ให้ ซึ่ง 3 กล่องนี้มันจะคุมรถจีนเกือบทั้งหมดแล้ว นะครับ ส่วนใครกระดิกตัวขึ้นไปทำเทสลาเนี่ย ขอให้ได้ concept เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือเป็น มันเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ย้ายตำแหน่งบอร์ด นะครับเพราะเข้าใจที่สิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำกล่อง OBC หรือกล่อง VMC หรือกล่อง Control มันเนี่ยนะครับ กล่องBCU นะครับ BMU CMU ก็เช็คได้หมด BMS อย่างเงี้ยทำได้หมดนะครับ ก็จะมีสอนเรื่องการตรวจสอบแบตเตอรี่เซลล์แบตเตอรี่ด้วย จะเช็คยังไงว่าเซลล์แบตเตอรี่ตัวไหนเสีย นะครับ การใช้เครื่องมือต่างๆ ก็จะสอนให้ เอาว่าเดี๋ยว2 ทุ่มเรามาคุยรายละเอียดกันนะครับ2 ทุ่มวันนี้เรามาคุยรายละเอียดกัน ใครสนใจก็เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด สมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาทุกคนช่วยกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนด้วย พอเดี๋ยว2 ทุ่มจานออกมาไลฟ์ปุ๊บนะครับ ทุกคนก็จะมาใครมีคำถาม ใครอยากถามเรื่องอะไร สอบถามได้หมดนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนสำหรับเดือนมกรา นะครับ เราจะเรียนกันช่วงประมาณวันที่ 24 25 คือเรียนสดคอร์สนี้จริงๆนะมันเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ แต่ว่าก็หลายคนบอกว่าอยากให้มีสดด้วย ก็จะสอนสดให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้จะเป็นคอร์สเดียว นะครับ หลักสูตรที่อาจารย์เซตมาเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นหลักสูตรเดียวนะ ที่มีทางการสอนสดนะมีออนไลน์ คือ สอนสดก็จะข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วถ้าในกรณีที่คุณกลับไปแล้วคุณลืม นะครับอาจารย์ก็ยังมีห้องเรียนออนไลน์ ไว้ให้คุณเข้าไปดู นะครับ ห้องเรียนออนไลน์จะมีไว้ให้พวกคุณเข้าไปดูอีกไว้ทบทวน คุณไม่ต้องจำอะลืม เปิดหนังสืออยากดูละเอียดก็ไปเปิดในคลิปที่อาจารย์ทำมาอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ดังนั้นคอร์สนี้เรียนมีทั้งสดและออนไลน์หรือใครไม่สะดวกจะมาเรียนสดก็ดูในออนไลน์เนี่ยก็ได้นะครับเข้าใจใครแจ้งมาว่าอาจารย์ครับขอเรียนออนไลน์อย่างเดียวก็เดี๋ยวจะ ค่าเรียนก็จะตัด ค่า โรงแรมออกไปค่าเรียนสดออกไป นะครับค่าใช้จ่ายรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวคุยกัน 2 ทุ่มวันนี้เจอกันนะครับทุกคน ฝากไว้ด้วยนะครับ 2 ทุ่มคืนนี้เจอกันครับสวัสดีครับ 2 ทุ่มเจอกันนะ